อืมเอาเข้าไป ช้าไปเลยโอ้ย ทุกคนคะขอโทษด้วยนะคะ ต้องไปหาโค้ดเอาเองนะคะ เพราะว่า ไอที่อ่านเมื่อกี้มันหายไปไหนไม่รู้ น่าจะอันนี้ถ้าเจอนะเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อเลย งั้นไปพิมพ์กันเลย ที่เหลือก็หาไปเองนะถ้าเจอคลิปต่อเดี๋ยวก็จะเอามาต่อให้นะคะ แต่ว่าจะแยกคนละคลิปนะไปหาดูคลิปกันเลย J L Y T O P ฉันหัวร้อนค่ะ หัวร้อนลูกเดียวโอ๊ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดกันแป๊บนึงเจ็บนะ เห็นกล้อง แป๊บนะคะ ขออนุญาต เฮ้ยเหลือโค้ดอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าโค้ดก็จะเสร็จละ กี่โมงวะ ห้าสี่ ยอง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  L L Y C C แล้วก็ T ถูกปะวะ O D ถูก โอ้ยไม่ใช่ ถูก โอ้ย ถูกปะวะก็ถูกเนาะ อีกโค้ดหนึ่งไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็น โค้ดหลอกลวง ก็เลยจะเขียนผิดไปก่อน ต่อไปโค้ดก็ต้องเหลือแค่สี่โค้ดเท่านั้นแหละ โอ้จะเสร็จแล้ว แต่บางโค้ดก็ผิดแล้ว ต่อไป M O R E J เอาตัว E E แล้วก็ L L Y เนาะใช่ป่ะ อืมมันถูกป่ะฮะถูกได้ไง ยังไม่ ใครอยากตกแต่งก็ไปตกแต่งได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ เพราะเรามีบ้านแล้ว โอ๊ย ของเราเยอะเกิน เราเล่นเดี๋ยวเราจะทำหนัง เป็นพวกคือล้างบาปต่างๆเนาะ เออ โปรโมทหนังหนึ่งโปรโมท ก็จะทำพรุ่งนี้กลับมา ไม่ไหวค่ะ พรุ่งนี้จะไปหาสูตรโกงมาให้นะคะ ไม่รู้จักสูตรโกง C L E A N C เอา A หาย A N แล้วก็ตัวอะไรวะ C เออใช่ C A R A R E ยาวโคตร ว่าแล้วไม่ต้องได้ ไม่ได้ พิมพ์ผิดแน่เลย ทำไมนะคะขอโทษนะคะ A N C เอ้าลืมเขียน A R อืมถูกเอ้า โอ้ยเอาไปเอาไปมาเดี๋ยวพี่ใหม่นะคะ ในกอไก่ ฮะ ใจใจ ใจ เหตุผลที่มันมาโผล่บ้านเพราะว่ามันคือโค้ดที่ไม่อยากเล่นเลย โอเคงั้นเราจะลองเล่นดูนะ เฮ้ยเก็บไว้อันสุดท้ายดีกว่า ไม่ได้แล้ว ต่อไปเป็นโค้ดตัวคำ เกมมิ่ง ได้ชัวร์ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ตอบโค้ดต่อไปนะคะ T
เรื่องไม่ตรงกันแล้วนะ ก็เลยแบบเหมือนกับว่าแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาก็เลยมีปัญหากันนะคะ
เอาตัว K เนี่ย K โอ้ยลบ C O U ไม่ใช่ O U โค้ดสุดท้ายที่จะพิมพ์ อีกโค้ดหนึ่งก็ไม่พิมพ์แล้วเพราะมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นโค้ดที่สามารถสร้างบ้านได้ชีวิต ไปเลย
คุณผู้ชมคะปวดหัวแทนเลยค่ะ
คุณผู้ชมโอเคค่ะมาดูโค้ดอันแรกกันเลยค่ะ เฮ้ยสวยเนาะ เมื่อไหร่จะถึงชั้นสาม
หวังว่าจะจบลงได้ด้วยดี หวังไว้แบบนั้นนะครับ
อึ่งอ่างขึ้นมาบ้านไม่รู้เว้ย บ้านเรามีบันได
จากเรื่องของเพื่อนบ้านครับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับสาวบาร์พัทยา
แต่ทุกคนจะเรียกว่าบันได
ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยเมืองพัทยา
ศัพท์แปลกๆนะ โอเคไปเปิดกล่องนั้นกล่องจุ่ม
เกิดอะไรขึ้น ดูคลิปเหตุการณ์ครับ
เราจะทดลองใส่ด้วยแต่บางอันเครื่องแต่งหน้าเราจะไม่ทดลองนะ เพราะว่าหน้าของน้องเชอรี่ในเกมของเรา สวยมาก อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นของเด็กเนาะใส่ไม่ได้ ไม่มีเด็ก โอ้ยกรอบกระเป๋าน่ารักเนาะไปดูโค้ดเอ้ยนี่น่ารัก โอ้อันนี้คืออะไร เออเนี่ยน่ารัก น่ารักเนาะ โอ๊ยแว่นตาไปไหน โอ้น่ารักเลย เล็บ เหนียว ทีทีที เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาล้มเหรอ โอเค โค้ดนี้เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไม่อยากเล่นเลย โค้ดสุดท้ายแล้วกัน
หน้าร้านสะดวกซื้อ
โหยุงกัด
ที่บางละมุงชลบุรี ต้นเรื่องก็คือ
นั่งตียุงข้าศึกโจมตี ไม่ใช่ปวดท้องนะ ยุง
ทะเลาะกับพนักงานร้าน
อืม น่ารักเนาะบ้านแมว
แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มา
เราขอเปิดอันนี้ไว้นะเพราะเราอันนี้ไม่ใช่บ้านเรา
ไปให้สงบสติอารมณ์เพราะว่าท่าทาง
อันนี้ก็เปิดเสร็จแล้วเนาะ
เธอไม่ยอมทำ
ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นห้องเนาะ
ที่เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่
ไม่มันเป็นโต๊ะเกมเมอร์เนาะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่
ขอใส่ขอทำอย่างนี้นะคะ
ประมาณสี่ถึงห้าคน
อุ้ยสวยเนาะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นสาวบาร์
เออ
พัทยานะครับ
ยุงกัด
ตบหน้าเจ้าหน้าที่ไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็
ว้าว สวยเอา
ครับว่าย้อนกลับไปต้นเรื่อง
น้อง
ในคลิป
นี่
พนักงานร้านสะดวกซื้อ
เยอะจังแบบนี้คิดถึงว่า อุ้ยน่ารักอ่ะ
ก็เลยต้องแจ้งให้
ฮัลโหลอุ้ยโทรอุ้ยแม่เคยโทรมาฮัลโหลค่ะแม่หนูคิดถึงแม่นะคะแค่นี้นะคะ โอ้ยยุง โอ้ยปวดท้อง เออเอาไปเฮ้ยชุดที่สวย
ให้ข้อมูลในเบื้องต้นบอกว่าอ๋อเห็นในคลิปเหรอเขาโวยวายแล้วมาหาเรื่องเสียงท่าไม่ดีก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดีกว่าให้เจอตัว
นี่อันนี้ก็สวย มีแต่แมวทั้งนั้นเลย
คนนั้นหรือเปล่าไม่ได้เห็นกับตาแต่รู้ว่ามีการเชิญตัวผู้หญิงเนี่ยไปสภ.
ตกแต่งมาห้องอันนี้ก็เป็นรูปยูทูบต่างๆเนาะ เอาใส่ผิด
เจ้าหน้าที่ด้วย
ยังไม่ เอ้ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้
ใส่นี้ก่อนเนาะสวย
อยากฟังเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ไหนเนี่ย สวยนี่ก็สวยนี่ก็สวยนี่ก็สวยโอเค ให้เล่นอันนี้ โซะโอเค ให้อันนี้ขอก่อนขอใส่เนี่ยค่ะ ไม่ รองเท้า ใส่กระโปรง น่ารักเนาะอุ๊ย ทำไม่ได้ นี่ก็สวยแต่กางเกงสวยกว่า เอาเฮ้ยเข้าแน่น สวยเนาะ โอ้นี่ทำงานทำงานทำงาน บางคนก็จะเอาเงินเขียนแล้วจริงๆเนี่ย พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก อุ้ยอันนี้น่ารักเนาะมันก็น่ารัก รีบทำคลิปให้เสร็จๆดีกว่าเราจะหลับแล้ว เราจะทำคลิปให้เร็วที่สุดเนาะ เสื้อหาย มันมีเสื้อเมื่อกี้เราหยิบเสื้อออกมาแล้วค่ะ แต่น่าจะลงไปอยู่แถวนั้นมั้ง ไม่สวยนะ โอ้ น่ารักเรารีบอยู่ไหนยุงกัดมากเลยมานั่งข้างนอก ไม่เว้ยคนเราอยู่ในห้องของเราดีๆแล้วเขาก็ชอบกวนอ่ะ ตึกตึกตึก นี่ เราอุตส่าห์รีบเลยนะเนี่ย ไม่ใช่เพราะยุงกัดแต่เพราะเรารออันสุดท้ายเนี่ยโชว์ให้ดู อันสุดท้ายอะน้องๆอย่าหาพิมพ์ได้แต่อย่าหาเล่นกันนะ อย่าหาไปทาตัวนะ สีนี้ก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็น ทุกคนมันจะเป็นว่าคลีนแคร์แปลว่าสะอาดมากๆสะอาดหรือว่าอะไรทุกอย่างนี่อาจจะลองแบบนี้ นะ ดูนะ ถูตรงหน้า ดูเห็นไหมมันเปิด ถูผมอย่ากระซื้อ เป็นไง ไม่ใช่แค่นั้นนะเขาแถมคลีนเค โอเคเห็นไหม เห็นไหมไม่อยากให้น้องไปเล่นอ่ะแต่ว่ากระเป๋าสวยนะ สามารถเก็บไว้ได้ นี่ไม่เอาเลยเลยขอกระเป๋าเดียวโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ค่ะทุกคนเฮ้ยทำไมของฉันทำไมทรงผมของฉันหน้าของฉันเป็นอย่างนี้ โอ้ลุงคะ อย่าอย่าเศร้าเลยค่ะ ทุกคนคะ บายบายอย่าลืมคำเตือนที่บอกไว้ให้นะคะบายบายมาโอ๊ย วาดรูปก่อน ไม่มีทุกคน เราจะ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เมื่อเมื่อฉันเรียนคณิตศาสตร์ในห้องสาม โอเค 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 ไปกันเถอะโอเคเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงอ้า โอ้ยโอ้ยไฟไม่ติด โอเค โอเค บายบาย